เริ่มครับ
พบผู้ป่วยเจ็บจากโรคลมร้อน ผู้ป่วยมีอาการดังนี้ 1. อุณหภูมิในร่างกายเพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็วเกินกว่า 106 องศาฟาเรนไฮต์ 2. ผิวหนังร้อนและแห้ง 3. วิงเวียนศีรษะ 4. ปวดหัว 5. คลื่นไส้ 6. มึนงง 7. อ่อนเพลีย 8. หมดสติ 9 อาจมีการชัก 10. ชีพจรและการหายใจแผ่วแต่เร็ว ผู้ป่วยมีสติ อุณหภูมิในร่างกายอยู่ที่ 107 องศาฟาเรนไฮต์ทำการคลายเสื้อผ้าผู้ป่วย คลายเสื้อ คลายกางเกง ผู้ป่วยมีสติ ผู้ป่วยไม่มีสติ หากเป็นรองเท้าผ้าใบให้ถอดออก หากเป็นรองเท้าคอมแบทให้คลายเชือกให้หลวม ยกขาผู้ป่วยให้สูงกว่าระดับศีรษะ ทำการประคบเย็นผู้ป่วยด้วยแผ่นประคบเย็น 4 จุดดังนี้ 1. รอบคอ 2. บริเวณรักแร้ทั้งสองข้าง โดยการประคบให้ประคบติดกับผิวหนังโดยตรง 3. บริเวณรอบลำตัว 4. บริเวณขาหนีบทั้งสองข้าง คอยสังเกตผู้ป่วยว่ามีอาการใดๆเป็นอะไรถึงแก่ชีวิตหรือไม่ทำการส่งกลับทางสายแพทย์ เรียบร้อย